สวัสดีครับ
ติดโย
เปลี่ยนมุมก่อน ร้อน
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานนะครับ
โอ้โห บ่ายโมงเมื่อวาน
ครับผม
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
อันนี้มีโรงพยาบาลสัตว์ป่ะ
มันเป็นคลินิก
เป็นคลินิกครับคลินิกอยู่ตรงนี้
แมวตัวใหญ่ด้วย
ตั้ม ตั้ม ไปตามหมอเลย
ไปตามหมอที่คลินิกมา
ไม่ต้องไปตาม พวกเองก็เตรียมใส่ถุงมือรอไว้เลยเด็ก
เนี่ยมีผ้าที่เป็นผมเนี่ยตัวนี้
มีถุงมือยางว่ะ
ไม่มีครับตอนนี้ใช้ผ้าเดี๋ยวใช้ผ้าคลุมหมอ
ไปไปดูดักดิไปดักมา
ผมขวางใครบ้างครับ บอกด้วย
นอนนอน ตัวใหญ่
บ่ายเมื่อวานเหรอ
ครับ
มันร้องหรือว่ายังไงครับที่แรก
หมาเห่าหมาเห่าแล้วก็ เออเราก็แงะหน้าดูว่าอะไรปุ๊บใจคิดว่างูเสร็จแล้วเป็นแมว
ก็
เลย
สงสาร
เรียกบ้านนี้เขาดูเขาบอกว่าให้ไปตามหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วก็เลยบอกหลานบ้านนู้นบอกเสริมอะ
ครับ
แล้วเสริมเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์โทรเรียก ให้เจ้าของบ้าน
โอ้เขาติดตั้งแต่เมื่อวานบ่ายโมงนะ
ใช่
หรือก่อนนั้น เรามาเจอก็บ่ายโมงแล้ว
บ่ายเราเรานั้นนะ ตะกรวดเข้ามาไม่
น้องตอนนี้รออะไรครับ
รออุปกรณ์ครับผม
รอรถตัดทาง
ครับผมกำลังมาครับ
เอาออกไม่ได้ครับ
มันติดแง่ครับมันมีแง่อยู่
อ๋อมีเงี้ยงอันนี้เราตัดเงี้ยงออกเงี้ยงหนึ่งไง
แล้ว
ดึงออกได้
เลย
อ๋อ
มาเลยเหรอ
อะไรมึง
มาเลยเหรอ
อะไร
มา
มาแล้ว
มาเลยไป
ไปโป๊ะไปมาเลยเชื่อมนี่ ให้มีชื่ออะไรโทรหน่วยงานหน่อยเดียว
ลองปีนขึ้นมาดูแผลดิมันเป็นยัง
เถิบเข้ามาอีกหน่อยดิ
แล้วผมผม ผมผมผมจะจับ
เดี๋ยวดูมันมันติดตรงไหนครับลองลองดูดูแผลหน่อย
ติดขา
แผลเดียวเลย
ขาเดียวครับขาเนี่ย เพราะเหล็กเหล็กนี่มันมันงอออก
อ๋อก็เลยพยุงตัวได้ใช่ไหม
พยุงตัวได้มันนั่งทับเหล็ก
อืม
มันขยับอยู่เลย
หมดขึ้นแล้ว
มันแย่เต็มทีแล้วมดขึ้นเนี่ยปัดมดที่หางมันมดขึ้นหางเต็มเลย แผลเริ่มเน่าแล้วนะ
แผลฟาง
อืม แล้วไปหาหมอเลยนะ
ไปจับโต๊ะไว้ด้วย
ค่อยๆประคองมันไม่กัดแล้วล่ะ ใหญ่เกิน
ไปมัน
ดูเลย
แง่เร่งไว้
มีปะ
เร่งเร่งไว้เลยไม่ต้อง
โต๊ะจับขาหน่อยจับโต๊ะหน่อย
ไปไปไป
เร่งไว้เลยไม่ต้องปิดทำไม
จับโต๊ะไว้ด้วยนะ ไอ้โต๊ะนะโต๊ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
พี่เขามาพี่เขามาพี่เขามา ญาติไม่มี ไรญาติไรญาติ
มึงก็พาไปดิ โรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลสัตว์อะ
แล้วใครจะรักษามัน
นั่นน่ะดิ พี่ อุ้ยเจ้าของบ้านเขายังไงอะ
เจ้าของบ้านเขาเขาไม่เขาไม่รับเลี้ยง เขาเลี้ยงไม่ได้เขาบอกหมา
ร้องใหญ่ เฮ้ย โอ้โหมันคงหิวน้ำมานะโอ้โห